เรื่องของยางพาราหลาย ๆ คนที่ติดตามข่าวอยู่
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาวสวนยางพาราบอกว่า โอ้โหเฮกันทั่วประเทศ
ค่ะ ใช่ราคาดีมาก
ราคาดีมาก ๆ เลยคุณผู้ชมครับ
<laughs>
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยยิ้มกันแก้มปริเลย
ค่ะ
ล่าสุดครับต้องบอกว่าเดินหน้าต่อนะฮะในการขยายตลาดในประเทศนี่ทั้งเรื่องของการปราบยางพาราเถื่อน ที่เราเคยนำเสนอมาโดยตลอด
อ่า ใช่ใช่
ล่าสุดนี่ก็เตรียมตลาดนะฮะไปสู่ตลาดสหภาพยุโรป ตามกฎหมาย EUDR ครับบอกเลยว่าราคายางตอนนี้จะแตะ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมแล้วนะ
เห็นว่าสูงสุดเป็นรอบ สิบสอง ปีที่ราคาขึ้นมาขนาดนี้
ใช่แล้วนะฮะและ
อันนี้เป็นผลจากที่ท่านนายกท่านไปโรดโชว์ที่ยุโรปมาด้วยเนาะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนี่บอกว่า
อ๋อ
happy แล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ค่ะ
จากข้อมูลนะฮะของสำนักงานตลาดกลางยางพาราที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการประมูลยางพารา
พี่บอลแหล่งใต้ไหมแหล่งใต้ไหม
แล่งตายเหรอ
อ่านค่ะอ่านข่าว
เนี่ยเขาบอกว่านี่แหละคือได้มีการประมูลยางพาราประจำวันนะฮะ
ค่ะ
โดยผลการประมูลยางแผ่นรมควันเนี่ยชั้นสามได้ราคาสูงสุดเท่าไหร่
ค่ะ เก้าสิบหกบาทหกสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม
โอ้โหจะแตะหนึ่งร้อยแล้วอ่ะอืม โอ้ยราคาดีจังเลย
เยอะนะเนี่ย เนี่ยราคาเนี่ยอยากจะพูดมากอะพูดไม่ได้ราคาสูงสุดในรอบสิบสองปี
ราคาสูงสุดในรอบ สิบสอง ปีพี่น้องเออนับตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเขาบอกว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ราคายางแผ่นรมควันเพิ่มสูงขึ้นโดยการนำของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนอกจากปราบยางเถื่อนแล้วก็ยังมีการเปิดตลาดยางพารานะฮะที่สหภาพยุโรปหรือ
ค่ะ ค่ะ
อี ยู ตามกฎหมายว่าด้วยสินค้าปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่าหรือ EUDR โดยเริ่มนำร่องนะฮะที่ตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีเป็นที่แรกนะฮะเมื่อเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่แล้วค่ะก็คาดว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยราคาของยางพาราก็น่าจะแตะถึงหนึ่งร้อยบาทอย่างแน่นอนค่ะดีใจแทนพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยนะคะขอให้น้ำยางออกเยอะๆช่วงนี้ช่วงที่ราคาสูงนะคะก็ขอให้กรีดยางได้เยอะๆด้วยนะคะ
อ่า อืม ใช่ แม่นึกถึงเพลงกรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
ร้องไหมร้องไหม
หนุ่มหนุ่มบ่าวสาวปานนี่นะฮะต้องบอกว่านี่แหละคือความตั้งใจนะฮะของรัฐบาลที่จะยกระดับชีวิตแล้วก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกทุกอาชีพเนาะนะฮะเกษตรกรก็ต้องบอกว่าทุกเรื่องของพืชผลการเกษตรข้าวมันสำปะหลังอ้อยต่างๆรวมถึงยางพาราที่มีตัวเลขที่ต้องบอกว่าชื่นใจอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะยินดีด้วยนะคะ